สวัสดีค่ะลูกค้า ตอนนี้แอดมินอยู่ที่ร้าน จี เอส นะคะ วันนี้เจอตู้ ATM พอดีเลยนะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการฝากเงินสดที่ตู้ ATM ในร้าน จี เอส นะคะ เวลาลูกค้าเจอตู้นะคะ ลูกค้าสังเกตตู้ว่ามันจะเป็นสีเทาๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใหม่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูตรงหน้าจอก่อนว่ามีปุ่มไหม ถ้ามีปุ่มเราก็จะสามารถฝากเงินได้ค่ะลูกค้า ฝากที่ตู้ จี เอส นะคะ ได้ครั้งละไม่เกิน ห้าแสน วอนนะคะ ค่าธรรมเนียม หนึ่งพัน วอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยค่ะ พอมาถึงตู้แล้วนะคะ ลูกค้าสังเกตปุ่มนิดนึงเนาะ ถ้ามันมีปุ่มนะคะที่มีคำว่า remittance and money ตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็จะสามารถฝากเงินได้ค่ะ